สวัสดีค่ะ อาจารย์ณภาพรนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมา สอนเรื่องนะคะการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะที่เป็นฟังก์ชันพหุนามนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาทบทวนสูตรกันก่อนนะคะ สูตรที่เราจะใช้นะคะก็คือ สูตรที่หนึ่งค่ะ diff นะคะหรืออนุพันธ์ของค่าคงที่นะคะได้เท่ากับศูนย์นะคะ เช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ y เท่ากับห้า ห้าเป็นค่าคงที่ ถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์นะคะ dy by dx ก็จะต้อง ใช้สูตร ข้างบนนี้นะคะ ก็คือตอบศูนย์ สำหรับ ต่อไปนะคะ สูตรที่สองค่ะ dx by dx นะคะเท่ากับหนึ่ง เช่นนะคะ y เท่ากับสามคูณ x เราต้องการหาอนุพันธ์ dy by dx นะคะก็คือ diff สาม เอ็กซ์ เราสามารถดึงเลขสามออกมานะคะ แล้ว diff เฉพาะ x ค่ะ ซึ่งตามสูตรก็คือได้หนึ่งดังนั้นคำตอบตัวนี้ก็คือตอบสามคูณหนึ่งนะคะเท่ากับสาม อันนี้เป็นสูตรที่สองนะคะที่ใช้งาน ต่อไปค่ะสูตรที่สามนะคะ สำหรับ x ยกกำลัง n นะคะเราจะใช้สูตรนี้ค่ะ diff x กำลัง n เท่ากับ ลบเลขกำลังลงมานะคะเป็น n คูณ x ยกกำลัง n ลบหนึ่งค่ะ ตัวอย่างเช่น y เท่ากับ x ยกกำลังห้า กรณีนี้นะคะก็คือ n เป็นเลขห้า นะคะถ้าเราต้องการ diff นะคะก็คือ diff x ยกกำลังห้า ก็จะใช้สูตร diff x กำลัง n มอง n เป็นเลขห้านะคะดูคำตอบฝั่งนี้นะคะมอง n เป็นเลขห้า n n ลบหนึ่งนะคะเพราะนั้นก็จะได้เท่ากับห้า แล้วก็ x ยกกำลังห้าลบหนึ่ง เลขกำลังจะลดลงหนึ่งเสมอนะคะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะมีคำตอบเท่ากับ ห้า x ยกกำลังสี่นั่นเอง นะคะจำสามสูตรนี้ให้ได้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ diff x เทียบ x เป็นหนึ่ง diff x กำลัง n ได้ n คูณ x กำลัง n ลบหนึ่งนะคะ เลขกำลังของเราจะลดลงหนึ่งเสมอนะคะ ตรงนี้ n ลบหนึ่งนะคะ จาก n เป็น n ลบหนึ่ง ต่อไปนะคะจะเป็นการ diff นะคะ อีกตัวหนึ่ง เรามี y เท่ากับ สาม คูณ x ยกกำลังห้านะคะ diff ตัวนี้ทำอย่างไรนะคะ diff สาม x ยกกำลังห้า คำสั่ง diff นะคะ เราดึงเลขสามออกได้นะคะ และ diff เฉพาะ x กำลังห้านะคะ ตัวนี้ถ้ามีตัวเลขคูณอยู่หน้า x นะคะ เราสามารถดึงได้เสมอนะคะ diff ตัวนี้ก็ได้เท่ากับ เฉพาะตัวนี้นะคะ diff x ยกกำลังห้า ก็จะได้เท่ากับ ห้า x ยกกำลังสี่ แบบนี้นะคะ จัดคูณให้สำเร็จก็เป็น สาม ห้า สิบห้า แล้วก็ x ยกกำลังสี่ แบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ กรณีนี้นะคะ x ยกกำลังห้า แต่อยู่ด้านล่างเป็นตัวส่วน ก่อนจะดิฟนะคะ เราจะต้องกลับเลขห้า x กำลังห้า ขึ้นมาด้านบนนะคะ กลายเป็น สาม คูณกับ x ยกกำลังลบห้า นะคะ ถึงจะดิฟได้ ดิฟ y เทียบ x ของเราก็จะได้เท่ากับ ดิฟ สาม คูณ x ยกกำลังลบห้า นะคะ จาก สาม ส่วน x กำลังห้า กลายเป็น สาม คูณ x กำลังลบห้า ดึงเลขสามออกนะคะ แล้วเราก็ใช้สูตร ดิฟ x กำลังลบห้า นั่นเอง ก็คือสูตร ดิฟ x กำลัง n แล้วเราก็ให้ n ของเราเป็นเลขลบห้านะคะ คำตอบเราก็จะได้นะคะ ตามสูตร ดิฟ x กำลังเนาะ เราก็จะได้เป็นลบห้า x กำลังลบห้าลบหนึ่งได้ลบหกนะคะ เรียบร้อยนะคะ คูณให้สำเร็จก็ได้เป็นลบสิบห้านะคะ x ที่ยกกำลังติดลบเราสามารถเขียนกำลังบวกแต่ต้องดึงลงมาด้านล่างนะคะ เป็น x กำลังหกค่ะ อีกกรณีที่เราจะทำการดิฟนะคะ ก็คืออยู่ในรูปแบบของรากนะคะ y เท่ากับรากที่สี่ของ x ยกกำลังห้า เราต้องทราบนะคะว่าการที่เราเขียน x รากที่ n นะคะ มีความหมายก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วน n ข้อนี้ถ้าเราต้องการ diff นะคะ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะคะจากรากให้เป็นเลขกำลังนะคะ ดังนั้น รากที่สี่ของ x ยกกำลังห้าก็คือ x ยกกำลังห้าแล้วยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ถ้าเลขกำลังซ้อนกันเราจับคูณกัน ก็จะได้เป็น x ยกกำลังห้าส่วนสี่นั่นเองนะคะจำง่ายๆก็คือ ตัวรากจะกลายไปเป็นตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนของเลขกำลัง ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราจึงเป็น diff x ยกกำลังห้าส่วนสี่เทียบ x ซึ่งเราก็สามารถใช้สูตร diff x กำลัง n ได้ โดยเราให้ n เท่ากับเลขห้าส่วนสี่นั่นเอง diff y ของเรานะคะจึงมีค่าเท่ากับตามสูตรนะคะห้าส่วนสี่ x ยกกำลังห้าส่วนสี่ลบหนึ่งเวลาที่เรามีเลขเศษส่วนลบหนึ่งนะคะ ให้เราดูตัวส่วนว่าเป็นเลขอะไร ตรงนี้เป็นเลขสี่เราก็จะเขียนเลขหนึ่งให้เป็นสี่ส่วนสี่ค่ะ ถ้าตัวส่วนเป็นเลขเก้าเราก็จะเขียนเก้าส่วนเก้านะคะ ตั้งลบปกตินะคะ ก็คือตัวบนลบกันนะคะห้าลบสี่เหลือหนึ่งคำตอบเลขลบกันได้หนึ่งส่วนสี่ดังนั้นนะคะ อนุพันธ์ y เทียบ x ของเราได้ห้าส่วนสี่คูณ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาตัวพหุนามนะคะ มาบวกลบกัน เรามีทฤษฎีนะคะสำหรับดิฟหรืออนุพันธ์ของผลบวกนะคะ ผลบวกกับผลลบใช้ด้วยกันนะคะ ก็คือให้เราดิฟทีละตัว นั่นก็คือกระจายดิฟเข้าไปนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างนี้เราต้องการหา dy by dx นะคะ ก็ใส่คำสั่ง diff นะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะกลายเป็นต้องการ diff นะคะ สาม x ยกกำลังห้าบวกสามส่วน x ยกกำลังห้าลบเก้าคูณรากที่สี่ของ x ยกกำลังห้าและลบ สาม x และบวกห้านะคะ เจอข้อนี้เป็นการบวกลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ diff ผลบวก นะ diff ผลบวกของเราก็ง่ายๆค่ะ กระจายคำสั่ง diff เข้าไปในวงเล็บนะคะ ดังนั้นเปิดวงเล็บเข้าไปก็ได้เป็น diff สาม x กำลังห้าตัวที่หนึ่งนะคะ ลบ diff สามส่วน x ยกกำลังห้า ตัวที่สองนะคะ ลบกับ diff เก้าคูณรากที่สี่ของ x ยกกำลังห้า และ diff สาม x นะคะ และ diff ห้า ทีนี้สามสูตรที่เราใช้นะคะ ก็จะมี diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ diff x เทียบ x ได้หนึ่งนะคะ diff x กำลัง n เทียบ x ได้เท่ากับ n x n ลบหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้นะคะ dy by dx ของเราก็ได้เท่ากับสามนะคะ แล้วเราก็ diff ตัวนี้นะคะก็คือ diff x กำลังห้า เราก็จะมอง n เป็นเลขห้า นะคะ ก็ได้ตามสูตรเลยค่ะ ก็คือจะได้เป็น n เป็นห้า x ยกกำลังห้าลบหนึ่ง นะคะ ต่อไป เราก็จะ diff ตัวนี้แต่ว่า ยังไม่พร้อมนะคะ ด้านล่างนะคะ x ไปอยู่ด้านล่าง ดังนั้นเราจะต้องกลับขึ้นมาด้านบนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราดึงเลขสามออกมานะคะ เลขสามที่อยู่ด้านบนดึงออกมา แล้ว กลับนะคะ x กำลังห้าขึ้นมาเป็น x กำลังลบห้า แล้วเราก็ดิฟ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะมอง n เท่ากับลบห้า นะคะ ใช้สูตร x กำลัง n ได้เช่นเดิม ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้เป็นลบห้า x ยกกำลังลบห้าลบหนึ่ง ตัวต่อไปดึงเลขเก้านะคะ แล้วเราก็จะทำการดิฟ ซึ่ง ดิฟตัวนี้เราจะต้องปรับเป็น x ยกกำลังห้าส่วนสี่ แล้วมอง n เป็นห้าส่วนสี่ นะคะ เราก็เลยได้เป็นห้าส่วนสี่ x ยกกำลังห้าส่วนสี่ลบหนึ่ง ตัวต่อไปนะคะ เราสามารถดึงเลขสามออกมาแล้วก็ diff x เทียบ x นะคะ เอา x เข้ามาด้านในตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ diff x เทียบ x เราก็มีค่าออกมาเป็น หนึ่ง นะคะ ต่อไป diff เลขห้านะคะ diff ห้าของเราก็คือตัวนี้นะคะ ใช้สูตร diff ค่าคงที่ตอบนะคะศูนย์ทีนี้เราก็มาบวกลบเลขให้เป็นผลสำเร็จนะคะคำตอบ dy by dx นะคะ เท่ากับ สิบห้า นะคะ สามคูณห้าได้ สิบห้า x ยกกำลังสี่ ต่อไปลบสามคูณลบห้าได้บวก สิบห้า x ยกกำลังลบห้าลบหนึ่งเป็นลบหกค่ะ ต่อไปนะคะ เศษส่วนนะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ได้เป็นลบ สี่สิบห้า ส่วนสี่ เลขกำลังนะคะ ห้าส่วนสี่ลบหนึ่งนะคะ ห้าส่วนสี่ลบหนึ่ง เราก็ทำหนึ่งเป็นสี่ส่วนสี่ ห้าลบสี่เท่ากับหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นเราก็ได้เป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ สามคูณหนึ่งได้สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำตอบนะคะ ของโจทย์ข้อนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองดูสักตัวอย่างนะคะ โจทย์เราเป็นพหุนามนะคะ x y เท่ากับ x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ บวก ห้า ส่วนด้วย x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ บวกรากที่สามของ x ลบ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราต้องการหานะคะอนุพันธ์ dy by dx นะคะ ก็ใส่คำสั่งอนุพันธ์ก็คือคำสั่ง diff นะคะ ทั้งหมดก็คือเป็น x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ บวก ห้า นะคะ ส่วนด้วย x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ ลบรากที่สามของ x ลบ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งเราจะใช้สูตรนะคะ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ diff x ได้หนึ่ง diff x กำลัง n ได้ n คูณ x n ลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้เป็น dy by dx นะคะ กระจาย diff ผลบวกนะคะ ก็จะเป็น diff x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ เทียบ x นะคะ บวกกับ diff ห้า ส่วนด้วย x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ เทียบ x นะคะ ลบกับ diff รากที่สามของ x ลบ diff สองพันยี่สิบสี่ เทียบ x นะคะ ตัวแรกของเรานะคะจะได้เท่ากับ อันนี้ค่ะ เป็น x ยกกำลังนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้สูตร diff x กำลัง n มอง n เป็น สองพันยี่สิบสี่ ตามสูตรต้องลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น n สองพันยี่สิบสี่ x คูณกับ x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง เหลือ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ x อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะต้องกลับขึ้นมาด้านบนเป็น x ยกกำลังลบ สองพันยี่สิบสี่ แล้วเราก็ใช้ x กำลัง n นะคะ เป็นลบ สองพันยี่สิบสี่ ตามสูตรนะคะ เราก็จะได้เป็น ลบ สองพันยี่สิบสี่ x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสี่ ลบหนึ่งนะคะ ลบ สองพันยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง ได้ลบ สองพันยี่สิบห้า แล้วมีเลขห้าอยู่ด้านหน้านะคะ และทำการบวก อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ดิฟรากที่สามของ x ตัวนี้ก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเอง เราจะมอง n เป็นหนึ่งส่วนสามนะคะ ดิฟตัวนี้เราจะได้เป็นหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบหนึ่ง ก็คือสามส่วนสามนั่นเอง หนึ่งลบสามได้ลบสอง นะคะ เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ก็ลบสองส่วนสาม ดิฟตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ สองพันยี่สิบสี่ เป็นค่าคงที่ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฟค่าคงที่ตัวนี้ได้ศูนย์ นะคะ บรรทัดต่อไปเราก็ คูณเลขให้สำเร็จนะคะ ตัวนี้ได้ สองพันยี่สิบสี่ x ยกกำลัง สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ คูณเข้าไปค่ะ บวกคูณลบนะคะ ได้ลบนะคะ คูณห้านะคะ ได้เป็นตัวนี้ และ x ของเราก็ย้ายมาอยู่ด้านล่างนะคะ เป็น x ยกกำลัง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสามนะคะ x ยกกลับมาด้านล่างนะคะ เพราะเลขกำลังติดลบกลายเป็นบวกนะคะกำลังบวก ค่ะ นี่คือการ ทบทวนนะคะ การใช้สูตรดิฟเบื้องต้นหรือสูตร หาอนุพันธ์สำหรับอยู่ในรูปแบบของ x ยกกำลังต่างๆนะคะ